เรื่องที่เราคุยกันที่โรงงานฉันจะตัดเย็บเสื้อผ้าให้คุณน่ะ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องเป็นห่วง แต่แค่ว่าฉันเองกลัวว่า ฉันที่จะไม่ไหว ในการที่จะร่วมเป็นเจ้าของแบรนด์กับคุณนะคะ
เพราะคุณแม่ของผมใช่ไหมครับ คุณแม่ของผมทำให้คุณอึดอัด คุณถึงปฏิเสธผม แล้วเอาเรื่องของสองคนนั้นมาอ้าง ผมจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับ ผมยืนยัน ว่าผมอยากให้คุณเป็นเจ้าของร่วมทำธุรกิจกับผม แล้วเราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะครับ เพราะผม อยากเป็นคนสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายกับคุณ คุณสมลา นะครับ แล้วอย่าคิดที่จะหนีผมไปหาใครอีกเลยนะครับ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
คุณแม่
หมดนี้นะแกตั้งใจที่จะโพสต์ว่าที่นี่เช็คอินเพื่อให้ฉันรู้ใช่ไหมว่าแกอยู่กับลูกชายฉันเนี่ย
ไม่ใช่นะคะคุณพันทิพย์สิไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนั้นเลยสิไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณมาตามดูเรื่องสิอยากรู้เรื่องสิอะ
แม่ แม่อย่าครับ
แกนี่มันโง่จริงๆเลยแกรู้ไหมว่าอย่างเนี้ยมันนอนกับผู้ชายกี่คนแล้วแต่ละคนเนี่ยนะมันก็หลอกให้เขาลงทุนแกนี่มันจะโง่ไปถึงไหนไปเดี๋ยวนี้นะ
คุณแม่ แม่
ขันมากนะใช่ไหมถ้าแกขันมากนะทำให้แกหายขัน
แม่